ครับ ถูกดีมีมาตรฐานรุ่งนะครับนภานะครับ วันนี้ก็ ขอบคุณสำหรับSC หรือที่ปรึกษานะครับ จะมา อธิบายเรื่องโปรจัดโปรนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ พบกับ คุณปูนะครับ
พี่เสือไว้ใกล้เลยจ้ะ
ครับครับครับ
อันนี้เราจะเรียกว่าหัวโปรโมชั่นที่1 นะคะจะเป็นการจัดโปรโมชั่น7วันลดแรง
ครับครับ ครับ
คือจะเปลี่ยนสินค้าเนี่ยค่ะทุก7วัน 7วันจะเปลี่ยน1ครั้ง
ครับ ครับ ครับ
นะคะ โดยหัวโปรนี้พี่เสือต้องดูอะไรบ้างคือ1ดูเรื่องวันหมดอายุของขนมปังเนาะ
ครับ
FIFO เรียงตามวันหมดอายุหมดอายุก่อนเอาไว้ด้านหน้า
ครับ ครับ ครับ
หมดอายุหลังเอาไว้ด้านหลังนะคะ
อ๋อ
แล้วก็วันหมดอายุต้องไม่ตรงกับวันที่ปัจจุบันอย่างสมมติเขาบอกว่าห่อนี้หมดวันที่2เดือน 11 นะคะ
ครับ ครับ ครับ
เราจะต้องเคลียร์ออกจากชั้นตั้งแต่เย็นวันที่1 ตอนปิดร้านเนาะวันที่2ต้องไม่มี
ครับอืมครับ ตรงนี้
ขนมปังตัวนี้วางอยู่แล้วนะคะ
ครับ
โปรอันนี้ก็คือดูตัวอย่างในคิดโปรนะคะ เป็น7วันลดแรง
ครับ
นะคะ ตัวอย่างก็ตามนี้เลย
ครับ
แล้วก็เวลาจัดวางสินค้าถ้าเป็นของกินให้วางเป็นชั้นเดียวกันนะคะ
ครับ ครับ
ของใช้ให้เป็นชั้นเดียวกัน
ครับ
เราจะไม่แบ่งครึ่งของกินครึ่งนึงของใช้ครึ่งนึงแบบนี้ไม่ได้เนาะต้องแบ่งเป็นชั้นเป็นชั้นเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็ของกินต้องอยู่บนของใช้
ครับ ครับ
นะคะ ถ้าสมมุติว่าสินค้าตัวไหนที่มันหมด พี่เสือสามารถหาสินค้าป้ายเหลืองมาวางแทนได้ทำป้ายเหลืองให้ครบ
อ๋อครับ ครับ
แล้วก็พยายามแบ่งเป็นของกินของใช้
ครับ
ห้ามไว้ปนกันนะคะ
ครับ ครับ
ต่อมา อันนี้เรียกว่า
โล 7วันลดแรง
หัวชั้นโปรโมชั่นที่
ครับ ครับ
2หรือ สินค้าแนะนำนะคะ
ครับ
2ชั้นนี้ให้คงไว้แบบนี้คือเป็นตามตัวอย่างที่บริษัทกำหนด
ครับ
ส่วน3ชั้นข้างล่าง อันเนี้ยแล้วแต่พี่เสือ
ครับ ครับ
อยากเปลี่ยนหมุนเวียนสินค้าตัวไหนมาก็ได้
ครับ
สินค้าที่หัวโปรโมชั่น2นี้จะเป็นป้ายขาวก็ได้
ครับ
นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นป้ายเหลืองทั้งหมดเหมือนหัวโปร1
ครับ
แต่ว่าถ้าสมมติสินค้าบางตัวเขามีโปรโมชั่น
ครับ
เราก็ทำป้ายเหลืองมาใส่ให้เขา
ครับ
นะ พอหมดโปรนะคะ เราก็ดึงป้ายเหลืองออกให้เหลือป้ายขาวเนาะ
ครับ
สำคัญป้ายราคาต้องครบนะคะ ถ้าสมมติเอาตัวใหม่มาเปลี่ยนต้องทำป้ายให้เขาให้ครบเนาะ
ครับ
อันนี้หัวชั้นที่2อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยน
ครับ
แต่ว่าถ้าพี่เสืออยากเปลี่ยนคือเปลี่ยน3ชั้นล่างได้
ครับ
ถ้าอยากเอาสินค้าตัวอื่นมาวางนะคะ
ครับ อ๋อ
ต่อมาอันนี้
ตัวนี้คือโปรอะไรครับ
หัวโปรโมชั่นที่3นะคะ คือจัดเป็นโปรโมชั่นถูกดีถูกใจ
ครับ
อันเนี้ยรอบจัดโปรคือจะเปลี่ยนทุก2อาทิตย์
อ๋อ ครับ
อย่างรอบนี้เขาก็ยืนยาวตั้งแต่วันที่29 เดือนตุลาคมนะคะ
ครับ
ถึงวันที่ 11วันที่11พฤศจิกาตอนเย็นเราถึงเปลี่ยนโปร
ครับ ครับ
ชั้นนี้ก็จะเป็นป้ายเหลืองทั้งหมดเหมือนกัน
ครับ
รอบนี้เขาก็จะเน้นเป็นของใช้เนาะก็คือไม่มีของกินปนเลยก็จะเป็นของใช้ตามนี้
ครับ ครับ
ถ้าสมมุติสินค้าตัวไหนสมมุติว่าโชกุบุสึเกิดหมดเนาะพี่เสือก็หาอย่างอื่นที่เป็นป้ายเหลืองที่เป็นแบบในโซนของใช้
ครับ ครับ
ทำความสะอาดร่างกายแบบเนี้ยเอามาวางแทนได้แล้วก็ทำป้ายให้เขาให้ครบ
อ๋อ ครับ ครับ
นะคะอันนี้2 อาทิตย์ค่อยเปลี่ยนยืนยาวเลย
ครับ
ประมาณนี้ค่ะ
อ๋อนี่คือการจัดโปรใช่ไหมครับของบริษัท คือ ถูกดีถูกใจนี่คือ จะมีโปรกี่วันนะครับ
14 วัน
อ๋อ14 วันครับครับอ๋อ
ใช่แล้วก็จะมีประกาศแจ้งมาในที่โปรเหมือนกันนะคะมีตัวอย่างการจัดว่าเราต้องเอาสินค้าตัวไหนขึ้นมาบ้างเนาะแล้วเราก็ไปหาสินค้าในร้านเราเนี้ยค่ะมาวางแล้วก็ทำป้ายเหลืองขึ้น
อ๋อครับครับ ครับ ครับ
อันนี้จัดทุก14
อ๋อ
วัน
ครับ
ส่วน7 วันลดแรงจัดทุก7 วันค่ะ7 วันเปลี่ยน
อ๋อครับครับ
ถูกดีถูกใจ2 อาทิตย์เปลี่ยนค่ะ
อ๋อถูกดีถูกใจครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณคุณปูด้วยนะครับ SC ทางบริษัทถูกดีมีมาตรฐานนะครับวันนี้ก็ได้ให้ความรู้นะครับก็ขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะ